สวัสดีค่ะสนามารากากี ราชินีแห่งท้องทุ่งนา อยู่กับโอ๊ย บ่เคยเห็นผีบ่ โย่ สวัสดีเจ้าค่ะสบายดี สวัสดีสบายดีอวิ กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว สวัสดีพี่น้องสวัสดีสวัสดีตอนเที่ยงนะจ๊ะค่ะพบกับอัมรากากีจ้ะค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งจ้ะค่ะสวยและรวยมากจ้ะค่ะมีบ้านมีรถมีคอนโดมีพีตุ๊กตาปลาย สุดท้ายพี่น้อง งดการใช้ตังค์นะจ๊ะค่ะนางสิมาหากินข้าวอยู่เฮือน อยู่เฮือนอ้ายจ้ะค่ะเฮือนนั่น พญายสร้างเฮือนพญายสร้างหรือว่าเฮือนนั่นปู่สาววันนั่นเองอยู่สวรรค์นี่แหละพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้หยังกินนะจ๊ะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นอ้ายของอันตาสร้างแล้วพี่น้อง อ้ายของตาสร้างเพิ่นก็ แข็งแรงแข็งแรงแต่ว่าย่างบ่ได้ย่างบ่ได้นะจ๊ะค่ะนะ นอนหนีบ่คือนอนในพุ่น นอนใน อืม นี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็นั่งเบิ่งหนังนี่แหละจ๊ะค่ะหนังก็ เบิ่งเบิ่งหนังไทยแหละส่วนมากก็เบิ่งข่าวไทยติดตาม ข่าวสารไทยแหละจ๊ะค่ะ อันนี้ใครเอ่ยมาต่ำยังใครยั่วยั่ว
อันนี้ตำมะละกอนะจ๊ะ
อันนี้สาวน้อยนั่นเองพี่น้องเอ้ยสาวน้อยเจ้าค่ะน้องตาสร้างแหละพี่น้อง <laughs> น้องพ่อใหญ่สร้างและผัวยายรุ่นแหละเจ้าค่ะ กำลังตำส้มตำเจ้าค่ะ
อย่ามาถ่ายเอาหน้าฉันนะจ๊ะ
มัน แซ่บๆเผ็ดๆเอาเค็มๆนะคะ
เค็มได้แต่แซ่บสิหูอยู่บ่วะ เดี๋ยวค่ะผงนัวก่อน
แต่ว่าสิลงกรุงเทพ อีกประมาณเดือนหนึ่งแม่นบ่ แต่ว่านางมวยสิลงก่อน
เออมวยลงวันที่เศร้าแปดเศร้าเก้า
คือว่าอยู่บ้านเฮาเนาะ จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะ
อืม
นั่งๆนอนๆบัดนี้พลาค่ะ
มีแต่แนวซื้อ
หัวสวนหยังก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
แม่น
มันต้องได้ซื้ออยู่ซื้อกินข้าวน้ำ
ซื้อ
แม้แต่ย่างออกจากเฮือนก็ต้องได้ใช้เงินได้อยู่ในเมืองเนาะถ้าเฮาบ่มีธุรกิจหรือว่าบ่มีเวียกมันก็สิอยู่ยากแน่แล้วพี่น้องเอ้ย ขนาดนางมามา สองสาม มื้อนางยังคิดว่าอยู่ยากล่ะค่ะ หลังบ้านพี่น้อง หลังบ้านก็จะเป็นทุ่งนาเจ้าค่ะ ป้าดบักบัวพระเจ้าคือหอยยำย่างอยู่ โอ้พี่น้องนะ พระเจ้าปลูกบักบัวหอยยำย่างอยู่เจ้าค่ะ ยังบัดงบยิบงบยิบ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีตอนเที่ยงยังบ่ฮอดฮอนเจ้าค่ะยังบ่ฮอดเทียนนะคะ อืมนางพอล่าวะเจ้าค่ะ นางอำมาลาพาตาสงสัยโดนสายรอ มากับมาเวียอาสิกลับตอนเย็นพี่น้อง เมื่อวานนะไปวัดมาและกาพ้นแล้วก็ตกหำตกหังละทางนะพี่น้องก็บ่ได้เมื่อจ้ะค่ะ นางเฒ่าก็คือสิบ่ได้เมื่อนำเฮ็ดจังใดบุเนาะนางยังอยู่ห้องอยู่
นะคะผู้ชาย
<laughs> มื้อนี้ก็ได้มากินข้าวเที่ยงออกมาจากเฮียก็มากินข้าวเที่ยงพี่น้อง กินมาค่ะมากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านบ้านพญายสร้างพี่น้องบ้านนั้น
คนทราย
บ้านพลทรายจ้ะค่ะ บ้านพญายสร้างบ้านควรยีรุ่นนะจ้ะค่ะ
มาเดินมาเดินตามบังหงแซ่บ
ตำบักหุ่งอันนี้ก็เป็นน้องน้องพญายสร้างแล้วก็นี่ก็แม่จ้ะค่ะ อันนี้ซื้อน้อยแล้วก็ซื้อนางมวยจ้ะค่ะปกติเพิ่นก็ เฮียนจบเฮียนจบสั้นชุแล้วก็บ่ได้บ่ได้เฮียนต่อเนาะ
บ่ได้ต่อ
ตอนแรกก็ว่าจะการเฮียนตำรวจ
แล้วบ่ได้เป็น
แล้วก็ลงไปกรุงเทพแล้วก็ได้ผัวแม่นบ่
ยังบ่ได้ผัว
อ่ะเป็นโสดทำไมอยู่ไปก็เท่าทื่อ
ยังบ่ได้ บ่มีผู้ชายเอา
ๆ ปกติอะเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแหละพี่น้องอยู่กรุงเทพ อยู่แถวไหน
อยู่เยาวราช
เอาอยู่แถวเยาวราชเจ้าค่ะอยู่แถวเยาวราชนะคะ มื้อนี้ก็มากินข้าวอยู่พี่แหละค่ะ อาหารเที่ยงของนางเจ้าค่ะ
ปลาทอด
ปลาทอดเจ้าค่ะปลาสม
เหมาะสมแน่ ตำบักหงแซ่บ
บัดที่เนี่ย อยากลงกรุงเทพอีกเจ้าค่ะ สิ้นเดือนบ่
สิ้นเดือน
อืมบ่กี่มื้อนี่ก็สิ้นเดือนแล้วพี่น้อง
อืมขึ้นไหนเหรอ
ลงไปหาเฮ็ดงานว่าซั่นมาอยู่บ้านนั่น
อยู่บ้านเบิ่งเงินแล้ว
มันบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ อยู่งอกๆแงกๆเพิ่นว่าบ่บ่มีธุรกิจเฮ็ดเนาะมันก็อยู่ยากเนาะ พอบ่ได้เฮ็ดหยังนอนใส่เงินอยู่ก็เบิดแล้วว่ะ
เงินเบิดแล้วทีนี้
เงินเบิดแล้วก็ลงไปหาเฮ็ดงานต่อ
ถ้าเราคนเราบ่เป็นเนาะ เขาไปถ่ายคลิปมือให้เบิ่งเขาเลย
ยังน้อยเลยค่ะ เป็นไงล่ะ
น้ำมือแถวแล้วเขาก่อน เดี๋ยวเดียวกัน มันคนบ่ร้ายคืออยู่บ้านเจ้า อยู่บ้านเจ้าคนร้ายเด็กน้อยมันจุ่มเงียบๆ
เสียสะอยู่บ่
อืม ให้บทจะลงคลิปเลยคลิปแบบเป็นตะมวนเนี่ยวะ จึงข่าวบนทำงานแบบบนถ่ายคลิป
หืม
กินงามมันก็บ่เบิ่งเนาะมันกินแบบนี้นะ แม่นบ่
เก็บงามงาม
ตัดต่อกันนะ
คือว่ามาอยู่เมืองก็ใช้แต่เงินนะแต่มือนะ บ่เด็ดยังเบื่อเบื่อกินฮอดบ้าน เออ ออกแต่ห้องก็ซื้อเงินได้ซื้อแล้ว
เจ้าไปนั่นก็ถือนะ
วันที่เจ็ดนี่ก็สอบ และบริษัทสั่งนะคะ <laughs> แต่เก่งแล้วเป็นแล้วมันนี่โอ้มันนี่ครับยอมรับว่าเป๊ะ
มันก็ขอไปเถอะน้อยเลย
มันก็ขอไปเลยนะ
กินนะแม่ไม่ต้องเกรงใจนะคะกินไม่ต้องเกรงใจฉันไม่ต้องเกรงใจเจ้าของบ้านนะกินเลย
ฉันไม่เกรงใจเธอจ้า ฉันอิ่ม
<laughs>
กินแล้วกินเนาะ กิน
เอฟซีว่าสิมาหาเจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็ถ่าย เอฟ ซี อยู่เจ้าค่ะ
เอฟซีว่าสิมา มาหาสภาพกินข้าวใช่บ่ จะกินก่อนแล้วก็หิว ไปกินข้าวเช้า
เอฟซีเขาอยู่สวรรค์นี่เองละ
ใช่ใช่
เราอยู่บ้านเออมาสวรรค์
มาเหมือนจะบ่มีคนมาหา มา
เขาบ่ฮู้
มามาก่อนมามาก่อนละโพดเดี๋ยวแกโพดลงในเฟซตื่นมามานั่งขาฉันจึง <laughs> แล้วก็พาฉันไปหลอดตลาด
อ่า
ไปตลาดถ่ายคลิปวะ
ตอนนะครับติดตามอยู่ช่อง YouTube เจ้าค่ะ ไป แล้วมันก็หายมันมันคือเด้งออก หรือว่าเขาบ่ได้เบิ่งตลอดบ่หรือว่ายัง
จะมันก็หนักไปถึง
ไม่เฮากดเข้าไปเบิ่งนั่นคือมันอ้วน
หืม
มันติดตามมันต้องมัน
แถวนี้ขึ้นมาเที่ยวกันรู้จักหลายคนอยู่
บ่ คันติดตามแล้วคันเป็นสบอนอันไล่เท่าใดก็สิเห็นเท่านั้นแล้วเนาะคันว่าไล่สดเนาะ แล้วเฮาติดตาม
เดี๋ยวจะหาเบิ่งใหม่ก่อนชื่อชื่อยังก่อน
คือเฮากดเข้าไปเบิ่งบะหมี่แหละ
อืมลองมึงเนาะ
ช่อง YouTube เจ้านะ
อืมนั่งจะเฮงรู้จักกันพังรู้จักคือช่องโอเคอ้อยจะอายเนี่ย
บ่แม่น
จะอายเนี่ยพี่นะ
ตายแล้ว เอฟ ซี บ่จักชื่อช่อง
กดเข้าไปต่อต่อกันหนนะ
นางตั้งนาน เอฟ ซี บ่ฮู้ชื่อช่องเราตายเลย
ตัดออกเด้อคลิปตัวนี้ โลมาท้ามาช่อง YouTube ตัดออกเด้อ
บ่จักค่ะ นางเป็นธรรมศาสตร์ อ้ายเพิ่นกินข้าวหรือเปล่า
ยัง
นอน
ยัง
ได้บอกอ่านยังว่าสิมา
บอกว่า
บอกแล้วแหละ
ร่างขึ้นมา อันเพิ่นว่า สิขึ้นก็บ่บอกล่วงหน้าเมื่อขึ้นแล้วอันเพิ่นหูเลย
อืม
สิหาหยังให้มาฝากเขา เพิ่นมือขึ้นมาจะก็มาแล้วนะถ้าไม่ได้บอก
นอนหน้าวะ
มือแล้วคือเพิ่นนอนมา
บอกแบบเจ้าเดินนอนนานนอนบ้าน
ฮะ
เจ้า
นั่นอยู่นั่นน่ะ นั่นนั่น ด้านนะเขาตกลงบ่เปิดบ่บ่คิดแล้ว
จักว่าได้เลย เปิดเขาก็เอาแต่บัตรให้งาน
นะ
เออ
ถามไปเพราะคนจะมีใบทำงานบ่
แม่นสามหมื่นเผื่อเอ็นในสอบประชาก็สามหมื่นกว่าพอแล้ว
อืมซื้อไปอยู่
สิว่าเราเฮ็ดวีซ่าไปเนาะ
อืมอืม
อืมเฮ็ดวีซ่าไป จะสิไปหยังธุระหยังอันเด้
เออ
อืมกำหนดกลับจะได้ได้
สามหมื่นสามหมื่นปลายไปแล้วนะคะ
สองปี
นะคะ
ให้สองปี
เพื่อจะไปไทยเนาะ ให้ขึ้นมาสองปี
ตามวีซ่าได้สองปี
เขาวีซ่าเขาบ้านเขา
สมบัติก็รักไปแล้วเนาะ รักไปกันโดนเจ้ากันใหญ่อีก
ฮะ
ถ้าเราหลักไปกันโดนเจ้ากันใหญ่อีก ใช่จ้ะค่ะ มามาพี่น้อง
ห้องปากซองมีแบบนี้บ่ ตะวันแพง
อ๋อละ สติ
ร้านอาหารบ่ กระทะบ่
และอาหาร
ปากซองยัง
เอาล้างมันจะเป็น มันจะเป็น น้ำเป็นบัตร
ปากซองซิตี้เหรอ
ใช่ไหม
มันอยู่ในค่ะเนาะ
อาหารกระไรกับห้องเรียนนะมือเป็นชุ่มเป็นแพร่เป็นชุ่ม
อะไรวะ เออ
มันมีเงินเนาะ
บรรยากาศแห่งดีกว่าสวรรค์อีก
เออมันเป็นธรรมชาติ
เล่นในไพ่ก็จะออกไปอยู่แค่แค่นอกแล้ว
มัน แบบ
โอ้แต่พูดมันเป็น
ชิวๆแบบนั้นชิวๆเลย
เออมันเป็นธรรมชาติแต่ในเมืองว่า
เป็นทุ่มเป็นแพร่แถวกลางทุ่งนา
อืม
เป็นแบบนั้นแหละมันมีไฮทงไฮทงหน้ามันเลยเย็นดี
อันนี้ยังแค่ในเมืองแออัดนะพี่น้อง ไปใช้มันย้ายกับระวังตัวอึดอัดที่เนี่ย เมื่อได้เมื่อวานก่อนนี่
มันเปิด
ไปกินข้าวมากับหมู่พี่น้อง ตอนเย็นอันนี้ รถแหกโค้งเขาไปในลาดสิ้นดาดนั่นเด้ตัววงแหวนวงเวียนนั่น
เออ เรียนพวก
สายสองนั่นอืม
เออเออเห็นเขาลงอยู่
อืมเขาไล่สดอยู่
ตายบริเจ็บ
เจ็บเจ็บ ผู้ว่าฉันอยู่ในเหตุการณ์ในมือนะ
<laughs> นั่งกินอยู่
มาพอดี เป๊ะเลยคนกำลังบึ้มเลยอ่ะ
อืม
รถกันยังซี่จะได้อยู่คันกลางลาน
อืม
คนนั้น เขาเจ้าเมา
อืม
เออเมาเลยเลยโค้ง
เมาแล้วแหกโค้งเข้าไปร้านอาหารจ้ะค่ะ
หาหาบุญคนเจ็บบ่
เจ็บเจ็บสามคนหรือสี่คน
คนนั่นนะ
ลูกค้า คนที่เสียนักอยู่แล้วเนาะ
เออ
ค่าผูกแขนคนเจ็บค่าร้านค่าอย่างนี้ก็อยู่
หาหมอหมอเขาอีก
จำรถมอเตอร์ไซค์เขา ประกันแพงๆหน่อยนะ
เออ
แอบแหนบ
คือรถเข้ามาอีก
นั่งเบิ่งจนฉันอิ่มแล้วค่ะอืมฉันอิ่มแล้วนะคะ
ให้เจ้ากินแล้วจ้า
กินอะไร สรุปแล้วมีเราสองคนกิน
แต่วันอาทิตย์เพิ่นสิลงลงกันบ้าน
ลงลง
วันอาทิตย์เพิ่นสิลงบ้านเนาะ ลงไปหาอ้ายเพิ่นอยู่บ้านอยู่บ้านนางอ่ะ
หาหงเม็ดตามดูวันอาทิตย์
มันก็เลยไป
เป็นบ่ หรือเป็นตำมะฮง
ตำหูกลางทุ่งนาบ่
ต้มไก่ด้วย มีว่าไก่
ไก่มันตายห่าไปแล้ว เป็ดนะมี
เออต้มเป็ดตำมะฮง
ปิ้งเป็ด
เดี๋ยวสิออกแต่เช้า
จะลงบ้านโพดเลยมา
อืม
เดี๋ยวก็เลยลงนะ
ลงมาพูนก่อน เดี๋ยวออกไปเลยไปจะขับขับมาอย่ามันขำนะ
อิ่มนะพี่น้องเลย นั่งกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งอิ่มเลยจ้ะ พี่น้องเจ้าค่ะมาที่นี่กับสนามลาพาจากขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณนายเอื้อยเบอร์สุขุสุขคนนะเจ้าค่ะโดยสบายดี กลับบ้านจ้ะค่ะ อีกน่าจะเย็นๆสักหน่อยหนึ่งแล้วจ้ะค่ะ ถ้าคนบ่ตกตกกับกราบค่ะมื้อนี้กลับ
แต่คนกลับบ่จริง